คืออาบีริวค่ะสู่รายการ ใหม่ของบีสกาครับและรายการนี้ชื่อว่ารายการเด็กขี้เกียจครับเด็กขี้เกียจ และและเป็นรายการ แรกของชาวบีสกาครับ และบีสกาในวันนี้นะมาเสนอตอน เราบีสกาจะมันดูเด็กขี้เกียจไม่ยอมกินก็ไม่ยอมเก็บเดี๋ยวมันจะไปฟ้องจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนไปดูครับ ครับนี่คือผลงานของมันนะ ชื่อว่าเด็กชายวิรัตครัวก็ไม่ยอมเก็บของเลอะ ครับเละหมดเลยครับ อันนี้คือหมาน้องหมาน่ารักนะ เนื้อนุ่มได้สัมผัสได้ แล้วเราจะไปฟ้องไม่เป็นกันเลยครับ นี่คือคุณแอม เฮ้ย อุ้ยอุ้ย แม่ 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 ไอบีไอบีกินบนสลาก็ไม่ยอมเก็บ แล้วตัวปัญหามาแล้วครับ
อะไร กินอะไรเหรอ
นะครับเห็นผลงานไหมครับขันก็ไม่ยอมเก็บอะไรก็ไม่ยอมเก็บครับ
อะไรข้างกินคน
เก็บให้หมดไม่เกี่ยวครับผม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ที่กูฟาดเลยอ่ะมึงไม่เก็บอ่ะเพราะมึงเอามึงเองนี่ ไม่เกี่ยว
ต้องถ่ายลงใน YouTube นะไอ้พู
ใช่
นะ
จะเก็บหรือไม่เก็บ
นี่มันแกถ่ายลงใน YouTube นะ แอมจะไอ้นั่นเลยไม่ต้องแก
จะเก็บหรือไม่เก็บ จะเก็บหรือไม่เก็บ
เป็นเก้าพันเดือน น้ำโมถ่าย
กูเก็บเองก็ได้ ลงขายไม่ได้ ขี้เกียจนี้ไงไม่มีใครเล่นด้วยพี่อะ สมองก็เออเจ๊
ไม่เออเอา ทิ้งแคมแมน ทำไม
ใน น้ำมันขยับ รู้ไหมจะเย็นเลย
มันชอบเล่นแต่ไม่เออเด้อ
สายฟ้า สกูตเตอร์เลยนะจ๊ะพูดมาแล้วจ้ะ
พอประมาณเราทำอะไรล่ะ เป็นไงครับว่าคลิปเด็ก ตั้งเพื่อพี่ก็ฝากกดคอมเมนต์ที่ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ฝากกดคอมเมนต์ที่ล่างคลิปนี้ได้เลย ฝากกดคอมเมนต์ที่ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ กดเลย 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 แล้วกดไลค์ แล้วกด subscribe แล้วกด subscribe ตรงนี้ด้วยครับกด subscribe ครับกด sub กด subscribe ตรงนี้ด้วย ทำนะครับ แล้วเพื่อนจะ ฝากแล้วจะแล้วฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ตรงนี้ด้วยครับ subscribe ครับ ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ กดเลย กดฝากกดไลค์กด subscribe ตรงนี้ด้วยตรงนี้ครับ ก็ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจะมาครับกดไลค์แล้วคลิปย้อนหลังของเราก็ได้ดูที่ตรงนี้เลย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรแต่วันนี้ก็ลาสวัสดีครับ